หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ก็พอใจนะฮะกับพัฒนาการของลูกทีมในช่วงที่ผ่านมา ที่ได้มีการลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมระดับต่างๆ โดยสัปดาห์นี้ก็มีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องเกมล่าสุดกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับ ทางด้านโค้ชหระอิสระศรีระโทอ๋อศรีศรีทโรนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ก็ได้คุมลูกทีมทำการฝึกซ้อมกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามอุ่นเครื่องเป็นเกมสุดท้ายกับทีมแชมป์เก่าอย่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันนี้ เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบแปด นาฬิกาก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาลฟุตบอล บี วาย ดี ซีเรียนซิกลีกวัน สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์หน้า โดยโค้ชหระอิสระศรีทโร หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ก็ได้เปิดเผยครับว่า ลูกทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ทั้งในเรื่องของรูปแบบการเล่นที่มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงสภาพร่างกายที่พร้อมแล้วสำหรับการเปิดฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้มีการลงสนามทำการอุ่นเครื่องกับทีมต่างๆมาแล้ว พอใจกับผลงานในสนามของลูกทีม เชื่อมั่นว่าในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ แฟนฟุตบอลชาวโคราชนั้นจะได้เห็นการเล่นแบบใหม่ของทีมสวาทแคทที่แปลกตาออกไปจากเดิมอย่างแน่นอน พร้อมทั้งเชิญชวนแฟนบอลนะครับมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีม ในเกมที่จะต้องเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันนี้ด้วยครับ